พี่ติ๊บ พี่ติ๊บ โทรถามหมอครับ
ใส่กระแจกู้เลย
ใส่กระแจกู้อยู่ได้ละ ไม่เหลือ
กำลังเดี๋ยวผมส่งภาพนิ่งก่อนได้ไหม
โอ้โห จับย่อยเนาะ รถโรงพยาบาลไหมนี่แล้วครับ
โรงพยาบาลรอเนาะ
ครับรอแล้วครับ
รอแล้วครับรอแล้วครับ
ต้องถ่ายครับต้องถ่ายครับต้องถ่ายครับ
ไม่ให้ถ่ายนะพี่เขาอายเขาค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรใช่เป็น
ตามเลยนะ
อ๋อแหกโค้งนี่มันโล่ง
มันไล่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อไล่แหกโค้ง
มันย่างๆใช่ทีนี้ใช่จะตกมันย่างใช่
ครับ
ไล่กวานคนหนึ่งทีนี้กับ งมหน่อยใช่ก็จะตก ไอ้ตัวนั้นตก
อ๋อมันคือว่ามันติดแต่ฝั่ง